เรามาถึงที่นี่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ยังเหลือช้างในปางช้างที่ติดน้ำท่วมอยู่ประมาณสี่เชือกค่ะ หลังจากก่อนหน้านี้นะคะ มีการช่วยออกไปได้บางส่วนแล้วรวมถึงช้างที่ตาบอดนะคะ สี่เชือกนี้นะคะก็ยังอยู่ในน้ำค่ะ แต่ว่าระดับน้ำนั้นลดลงไปมากแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่า ช้างที่หลงเหลือที่ติดน้ำท่วมอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ก็แต่ก็ค่อนข้างที่จะมีอาการที่โรยนะคะ แล้วก็อ่อนเพลียนะคะ เพราะว่าแช่น้ำอยู่ตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ
ตอนนี้ข้างในนะคะมี founder ของเราแล้วก็พนักงานจำนวนหนึ่งประมาณเกือบสองเรามีพนักงานห้าร้อยกว่าคน ทุกคนมีข้างนอกประมาณเข้าใจว่าประมาณสี่ร้อยคนอยู่ข้างในเพื่อช่วยในการย้ายสัตว์ขึ้นที่สูงเรามีช้างที่ยังย้ายไม่ได้อีกเกือบสิบตัวที่ยังอยู่ในในคอกนะคะเพราะว่าเป็นช้างตัวผู้แล้วก็ตอนนี้ค่ะมีมีแมวที่ป่วยนะคะเราต้องการจะออกมาตอนนี้เราส่งกู้ภัยแล้วก็เรือเนี่ยค่ะเอากรงเข้าไปข้างในเพื่อที่จะได้เอาแมวอะค่ะไปไว้ชั้นสองเราต้องคือตอนนี้บ้านแมวของเราท่วมหมดเลยเราจำเป็นต้องเอากรงอะค่ะเพื่อไปเอาแมวแล้วก็เอาไว้ขึ้นชั้นสองหรือชั้นที่สูงขึ้นตอนนี้ค่ะเรามีนักท่องเที่ยวยี่สิบคนที่ติดค้างเราช่วยเหลือออกมาได้หมดแล้วตอนนี้กำลังส่งกลับโรงแรมที่เชียงใหม่ทั้งยี่สิบคนเพิ่งออกไปเมื่อสักครู่นี้ใช่ค่ะ
อืม อืมยี่สิบคนเพิ่งออกไปอ่ะพี่เห็นรถออกไปแต่ว่าสัตว์มันมีกี่คนได้
ได้ค่ะ ค่ะ
สัตว์สัตว์ประมาณกี่ตัว
ตอนนี้เรามีสัตว์ทั้งหมดนะคะวัวควายเนี่ยมีเกือบสองร้อยตัวซึ่งบางส่วนยังอยู่บางส่วนลอยน้ำไปตอนนี้ค่ะมีช้างที่ลอยน้ำไปด้วยบางส่วนเหมือนกันสองตัวขอประกาศนะคะว่าถ้าช้างอยู่ที่ส่วนไหนขอติดต่อกลับเข้ามาเพราะว่าเรามีช้างสองตัวที่ลอยน้ำไปทางอุโมงค์นะคะเมื่อสักช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะตอนนี้เรายังไม่ทราบชะตากรรมว่าเป็นยังไงบ้างแต่เหมือนว่าไปติดอยู่ที่ปางปางแห่งหนึ่งเหมือนกันอาจจะเสียชีวิตแต่เราไม่ยืนยันว่าเป็นช้างเราหรือเปล่าแต่ว่าอีกตัวหนึ่งหายไปค่ะ
มัน
ตอนนี้ทุกคนในในปางอะค่ะช่วยกันในการอพยพย้ายสัตว์ตอนนี้บ้านพักโซนบ้านพักของเราทุกหมดน้ำท่วมหมดแล้วเราจะจำเป็นต้องย้ายนักท่องเที่ยวออกมาแล้วก็สัตว์ต่างๆอะค่ะที่เป็นสัตว์ตัวเล็กอะค่ะเราช่วยกันขนขึ้นไว้ที่สูงส่วนที่ยังเป็นปัญหาก็คือช้างที่เป็นช้างตัวผู้ของเราซึ่งยังไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ตอนนี้ค่ะก็มีทีมสัตวแพทย์จากลำปางมาช่วยวางแผนว่าเราจะทำยังไงกันอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้อุปสรรคสำคัญก็คือเรื่องการสื่อสารเพราะว่าสัญญาณถูกตัดขาดแล้วตรงนี้ค่ะต้องใช้วอตอนนี้วอแบตหมดไปแล้วค่ะก็เลยจะต้องรอวออีกตัวหนึ่งซึ่งกำลังจะมาเนี่ยค่ะเราก็จะส่งเข้าไปในปางช้างเพราะว่าถ้าสมมติว่าไม่มีวอค่ะเราจะขาดการสื่อสารกับคนข้างในโดยสนิทโดยไม่มีขั้นตอนใดในการติดต่อสื่อสารกันได้เลยตอนนี้ก็กำลังรอวอที่กำลังจะ
อืม อืมอืม
เนี่ยค่ะแล้วตอนนี้เรากำลังช่วยแพะออกมาก็จะมีทีมพี่กู้ภัยอะค่ะไปช่วย
อืมอืม
ไปช่วยจับแพะออกมาบางส่วนเพราะว่าแพะก็ลอยคอเหมือนกันตรงนี้
ค่ะ โอ้มันเปียกน้ำเนี่ยเย็นเลยเนี่ย เดินพาเดินมาไกลไหมคะเนี่ย
ประมาณสองร้อยเมตร
สองร้อยเมตรอันนี้ของชาวบ้านหรือของจากที่ฟาร์มที่ปางช้าง
ฟาร์มตรงเนี้ย
อ๋อของฟาร์ม
น่าจะฟาร์มนะ
อือฮึ
พูดแถมหน้าพวก